เมื่อเวลา 14:30 น.วันที่ 7 ตุลาคม ที่ศาลจังหวัดขอนแก่น นายเอกราช ช่างเหลา สส.พรรคภูมิใจไทย จำเลย ได้เดินทางด้วยรถตู้ Toyota Alphard ทะเบียนกพ 500 สีดำ มาฟังคำพิพากษาตัดสินคดี ในคดียักยอกทรัพย์สหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นกว่า 431 ล้านบาท หลังก่อนนี้ปปช.ลงมติชี้มูล สส.บัญชีรายชื่อรายนี้ของพรรคภูมิใจไทย ฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงกรณีถูกฟ้องคดีอาญาโกงสหกรณ์ครู คดียังคาอยู่ที่ศาลฎีกา รอการวินิจฉัยตามขั้นตอนกฎหมาย ซึ่งการมาในครั้งนี้เพื่อที่จะให้ทนายความคนใหม่ ยื่นข้อกลับคำให้การภายหลังจากทนายคนเดิมให้รับสารภาพจนมีหลายหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบด้านจริยธรรมทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนโดยนายเอกราช ช่างเหลาปฏิเสธคดีอาญาแต่ในส่วนของคดีแพ่งยินยอมที่จะชดใช้แต่ให้ขายที่จำนวน 3 แปลงให้แล้วเสร็จ ซึ่งอีก 1 แปลงตกลงกันยังไม่ได้ แต่ศาลจังหวัดขอนแก่นตีตกคำขอของจำเลย นัดอ่านคำพิพากษาด้วยว่าจำเลยเคยรับสารภาพว่าได้เอาเงินของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นมาจริง และชำระเงินมาแล้วบางส่วนให้กับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นศาลวิเคราะห์แล้วจึงนัดอ่านคำพิพากษา 18 ธันวาคม 2567 ที่จะถึงนี้
ครับวันนี้ทางคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ฝ่ายจัดการและก็ทนายพร้อมกับสมาชิกส่วนหนึ่งมาศาลก็ศาลได้นัดเพื่อที่จะ พิพากษาแต่เนื่องจากว่าวันนี้ จำเลยได้ยื่นคำให้การขอปฏิเสธจากที่เคยรับสารภาพมาขอปฏิเสธ เพื่อที่จะสู้คดีและก็ ส่วนเงินก็ยินดีที่ จะรับผิดชอบในทางแพ่งแต่ว่าทางเราทางอัยการและทางเราก็ไม่ยอมนะครับก็ศาลได้พิเคราะห์แล้วก็ไม่อนุญาตก็ ศาลเลยนัดฟังคำพิพากษาเลยครับในวันที่ 18 ธันวาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาครับ ไม่ผลเนื่องจากว่ามีการรับสารภาพมาแล้วและมีการดำเนินการมาแล้วก็มีการจ่ายเงินมาในช่วงปี 65-66 แล้ว เพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็ไม่มีเหตุอันควรที่จะอนุญาตให้ ดำเนินการในการที่จะมาต่อสู้ในคดีอาญาก็ได้รับสารภาพแล้วครับผมเป็นเหตุข้ออ้างของจำเลยครับในการที่จะว่าจะมีเงินมาให้สหกรณ์โดยจะมีเรื่องการขายที่ดินของปปงซึ่งไม่เกี่ยวกับสหกรณ์นะครับเป็นข้ออ้างเพื่อที่จะว่าจะมีเงินให้กับเราแต่หลักๆนั่นก็คือ เป้าหมายที่ทางจำเลยเสนอคือขอปฏิเสธและเขาจะขอสู้คดีในคดีอาญาศาลพิเคราะห์แล้วไม่อนุญาตครับก็นัดอ่านคำพิพากษาเลยครับ
เป็น 18 ธันวา
18 ธันวาคม 67 ครับ